ดูดิพ่อยังไม่ทันเป็นองค์ราชาน้องสาวหอมแก้มนิดเดียวก็แล้วจะน่าเกลียดอะไรน้องหอมแก้มพี่ชายอ่ะ อืมเป็นไงอ้าว จะแม่ขึ้นออกกันของกูหรือกูปิดหน้าโรไปหน่อยมาเลย พี่ทองคะ ในชาตินี้ หนึ่งจะไม่รักใคร มิ่นจริงดอกปากมึงมิ่นจริงกว่าบ้าน มิ่นจริงเลย กูว่ากูปอบมากล้าแล่นหนาวก็ไม่มิ่นมันปากมึง จริงพี่ทองพี่ทอง รักษากลิ่นปากซะหน่อยดิ พี่ทองโอ้ยขนาดว่ามันอมน้ำพ่นนกเขาคอยสะวันนอนขึ้นเลยโอ้ เอ้เกลกุยเล่าให้มึงฟังสักเรื่อง กูยอมรับเรื่องปากมิ่นนี้ แต่ว่าในชีวิตนี้มึงต้องไม่เคยพบมันกู อะไรนายทองพอครับพอก็เวลานิดนึงมึงเคยพบไหมซี่มิ้นโคจรมาพบกัน ไอ้ไรวะซี่มิ้นซุปเปอร์มิ้นเลยนี่ จะแม่กูเองก็เกือบตาย ใช่ไปหัดเย้ย ไปเยี่ยมกันที่หมอตึงรับบานไม่ตันพอรับบานไม่ตันกับข้าวนอนวัดโคกหน้าของกู หน้าหมอหน้าหมอ พอรุ่งเจ้าทานเจ้าวัดให้เขาล่าบอก เอาไปแต่โยมเออว่าได้กินในรถเต่าแข็ง กูก็กราบตานลาพาข้าวล่ำมาถึงเด็กกิวแท็กซี่ไอ้กดกับแท็กซี่นั้นนั่นเสียงว่ามันแปรแล้วมีรุงเพียบไม่ได้นอนเลย ออกคันแรกคันแรก ที่ไหนไปน้องที่หัดใหญ่ครับ ถ้าเหลวมันก็ข้าวกินข้าวราดแกงเด็กกิวรถ แกงก็ไม่ทันทำไรที่แกงเงินมดเลือกแกงบุงปลาอุ่นมาเจ็ดวันเลยแกงบุงปลา มันเปลือบูดเปล็ดๆเลย โลกเกลือเป็นโลกกู้แล้ว มันเปลือน เอ็นในเม็ดน้อยนี่เอ็นมาได้เป็นโลกกู้เป็นนอกไม้เป็นนอกมือแล้ว ปลาแห้งเป็นปลาอู้แล้ว เปล็ดๆแล้วกินเอาวักก็อ้วกแล้วกวน ข้าวจานดีครับก็ตักข้าวร้อนแปลบแต่ไม่สุกดี ใส่แกงโลกกู้แกงปุงปลีเลย มันก็กินก้องเหนื่อยแล้วจ้ะ สรุปว่าแกงแกงปุงปลาบูดข้าวดิบ ครูปอกเนื้อล่ามกินตั้งบอกน้ำเตกับเนี้ยวก็ปอกปอบกันก็ไม่ปองที แสดงว่าดิบป้อนแต่ดิบไปละกินว่าจ้ามแจน้ำเตเลยก็กู บูดปลิดๆแล้วกันกูก็กินเอามือคุยข้างในกูไม่เกี่ยวเลยมันไม่ดิบ เพื่อโอ้คนโบนั่นข้าวดิบเกี่ยวดิบแต่แล้วคลื่นไม่ดิบเลย เก่งบักท่องพูดเถิกแล้วแล้วมันบ่ดิบเออ คลื่นก็ไปเลยน้ำเตบูดครับเที่ยวล่ามดิบ มากันเลยมันก็เล่าก็เมาคิวบันเราอีกครั้งปรือออกพอมาครึ่งทาง <laughs> กูได้เด็กก็คนแก่นั้นก็ไปรักษาแต่ดวงหมอหมอตัดแล้วบ่งเปื้อยแก เรือมิ้นหยิบที่เจ้าบ้องเลย มิ้นซึ่งเลยแกพอเปิดตู้ขึ้นมิ้นหยิบแต่มิ้นกลิ่นอ่อนๆแต่มันนักแน่น ไอ้นั่นโบ้งหนาว พอมาครึ่งทางซึ่งที่แยกคนล่างไอ้บ่าววัดมันคิดว่าป้มยาวคิดว่าใส่แว่นใส่วงเดียวโบกไปกันในว่ารถหยุดกึบ กี่คนแล้วซี่ในว่ารถข้างหน้าคนแก่นู้นแล้วข้างล่างไอ้บ่าววันขึ้นหนังกลางกูปวกกินแมงวันซี่ตามกันมา รอยจ้างตองร้องอู้ปุ๊บเลยมัน ก็ยิกลงเด็กกันก่อนมานะต้องยิกไปเด็กกันก่อน ขึ้นกันดีเลยขึ้นกันดีเลยมากินเลยโบกหนาว แกงปลาดิบอู้จางตองก็กูเนี่ยล่ามดิบ พอตั้งที่แยกกวนลังไหนว่ารถบีบแต่ปีนปีน บีบไปร้อยไม่ก็บีบตด พอปืนก็ได้ใจยินปีนปีนผืด ขึ้นนักแน่นเลยมานักแน่นมิ้นแกงปลาดิบกูเคยบอกอยู่ใจเดียวล่ามตะมานได้แล้วปบดีมากว่ากูปึ้งกูตอบรับเลย ร้อยก้าวกลุกกล่าวกันเลยจะแหล่บ่าวนุกก็กูไปข้างหน้าอย่างจางตองเลยอย่างจังเลย ถึงก็ดูแกหนังไม่ได้ป้าโต๊ะโบกหลอกว่าหนังเปื่อยบึ้ดยุบยุบเลย ติดแอร์ ก้าวไปในโมกนอกรถปลื้อตึกตุ้ยปลื้อตึกตุ้ยทำไมอีดับแล้วแล้วมิ้นไปไม่ต้องแล้วดิ ร้อยรถยัดวัวระบาดใหญ่ไปหมอแล้วมัน เฮ้ยให้พอตึงที่แยกกวดรูแต่เลยตรงนั้นเลยแกตึงที่แยกว่างในว่ารถเล็ก ลงเปิดตู้รถปิดตึ้งจัดแม่ก็เอาเอารถกูไม่เอาแล้วมิ้นแห้ง <laughs> ซึ่งเลยกูกับบ้านแต่ตกลงทำเรือทูขอยออกต่อแล้วเลยเรื่องนี้ยาวอ๋อ ไม่ฟังที่เปล่าอะไรพี่ ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ต้องเรื่องออกกันดิออกกันดิ แม่เบอร์ก็ยังออกเส้นรองออก ออกอยู่ไทยเลย <coughs> โอ้ อันกี่คนเลยตดโอ้หนังหลบโลกไม่อ่านได้ตำนับมั่งแต่ แม่บอกเหมือนจะประวัติซ้อตอนดาวอย่างตามเลย นั้นลูกจะขอทำงานทุกอย่างจะเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงนะพ่อนะพี่บากองขยันนะตามที่พ่อบอกแน่นอนน้องเผื่อดวงดีพี่ทองครับ ไปด้วยกันนะหนึ่ง ไปด้วยกันเมืองหลวงอย่างไรน้องค่ะแล้วคืนนี้ก็เดินทางกันไปเรื่อยเดี๋ยวตาไม่ตึงก็ค้างแรมระหว่างทางตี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  เฮ้ยค้างแรมระหว่างทาง พี่แก้วด้วยอย่าไปเลย ก็กดพอแล้ว กูไปกันเนี่ยดองทุกที่มึงใจได้ต่ำเต้ายน พี่เดียกเตรียมตัวค่ะโอ้ยเนี่ยรถลูกจะลาก่อนนะพ่อนะอย่าลืมที่สั่งลูกค่ะ อ๋อแล้วสาวก้าวมาสู่ภาพเตอกราบลา ตอนนั้นหรือเพื่อปีบากอ แล้ว นั้นไม่ว่าช่วยเหลือพี่กองน้อง พี่กองอาพี่ดีกลองวังใหญ่ เราคอยประจำนำโยตา สาวงามเออตากลาไกลเราตั้งหนึ่งหรือไตมาเดินตา เรากระผมจะก่อข้างนิยาย เราจะก่อข้างนิยาย นั้นความหวังตั้งใจพี่น้องครับมนุษย์ไหนก็ตั้งกันได้ แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบสติปัญญาสามารถคุณงามความดี ความเพียรพยายาม บากองเตรียมเนื้อเตรียมตัวพ่อแม่ทุกคนหวังให้ลูกนั้นประสบความสำเร็จ เขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยายน้ำใจแม่ครับ ก็ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศท่านผู้ชมกันสักนิดครับ อีกมิติหนึ่งในทางหนังตะลุงเราสามารถนำสิ่งแบบนี้ มาเป็นรูปธรรมให้พี่น้องมองเห็นเป็นศิลปะ นี่คือพวกยักษ์พวกมารนั่นเอง ที่นี่ คือพระมหานครลับตะวัน วันนี้ยักษ์เพลิงกันและเพลิงการสองพ่อลูกนั่งปรึกษาหารือกันอยู่ จะด้วยเรื่องใดสาระใดครับพี่น้องทำความเข้าใจต่อมาครับ ตอนนี้เราจะก็ย้อนนิยาย เรานาหนุ่ยนามาไตรปารายะ เราจะก็ย้อนนิยายมายังไฟปารายะ นามานาจักวลับตะวัน นี่เปลืองกันผู้ยิ่งใหญ่ ศึกสงครามน้ำกระเดืองกว่าเมืองใดติมตานในเกรงกลัว ไม่ว่าตัวทุกทิศ ตั้งแต่เนื้อจดตายไรคนสู้ จะมาต่อกรกับกูเราว่าแม้แต่ดินฟ้ากูเคยรบ จบตึงจะนักคณิต ผู้จงนากากมา ก็เป็นมิตรสิบติดคนยกย่อพอนี่คือจอมยักษ์ ออแต่อีทานตะวันลูกคนช่วยมันป่วยกา อ๋อมันไรหม้อไรยา อีทานวันคนช่วยป่วยกายไรหม้อยายมารางุดงิดผู้กำลังคิดนัก ไม่มีหม้อไม่มียาจะมารักษาที่ได้อยากต้องบากปักจับมนุษย์ตำบีตีไม่ว่าเราต้องเปลี่ยน ไอ้เพลงการเอ้ย หวัดดีนะครับพ่อเพลงกัน น้องมึงล้มป่วยลงอีกแล้ว สิบแปดปีแล้วที่มึงไปเอามนุษย์มาทำพิธีบูชาพระแม่กาลีเทพอันยิ่งใหญ่ของยักษ์ แต่น้องก็หายแค่ที่เวทเดือนก็ดีกว่ามันป่วยทั้งปี พ่อครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมไปเมืองมนุษย์มันสิบแปดปีแล้วเออเอายังไง ผมสังเกตเห็นว่าในเมืองมนุษย์มันไม่เหมือนเมืองยักษ์นะพ่อ เวลาเจ็บป่วยนี่เขามีที่รักษาเขาเรียกโรงพยาบาลเขาเขามีหมอ ลูกมนุษย์ตัวเล็กๆก็มีโรงสอนให้ฉลาดเมืองยักษ์ไม่มีปล่อยเข็นฆ่า รบรากันเอง เขามีโรงร่ำโรงเรียน นี่ปีนี้เราไปเมืองมนุษย์ไปจับหมอมนุษย์มาเพื่อจะรักษามึงคิดว่ามันจะมารักษาเหรอ ดีไม่ดีมาฆ่าน้องมึงจ้ะโถพ่อเมืองมนุษย์ก็ไม่อยู่กันเหมือนยักษ์ก็มีความเมตตาก็มีวัดมีวามีสถานที่อบรมให้มนุษย์ก็อยู่กันสามัคคี ไม่ได้กูไม่เห็นด้วยไม่รู้ผมเอามาแน่นะ เอามากูแดกให้ดูมึงคอยดู ลูกยักษ์ไม่มีสิทธิ์จะดื้อพ่อยักษ์นะมึงดื้อกูเรียกยักษ์อื่นมาตีตายกฎระเบียบของยักษ์ลูกดื้อพ่อไม่ได้ ใช่กฎนี้พ่อเขียนเอง พ่อเขียนก็ต้องให้พ่อสบายลูกดื้อไม่ได้แต่กูเขียนกูก็เขียนได้เหมือนกันพ่อดื้อลูกไม่ได้เหมือนกันกูเรียกยักษ์อื่นมาตีตาย ปล่อยเปรตเนี่ยไม่รู้อะเจอกูนำมาแน่ เราสันดานมานผ่านพาลา อุ้มตีดาก็มาพัก ลูกยักษ์มันรีบอก นี่ออกมานอกกรุงศรี จับกระบอกของมาราจิตกายยีมุ่งไปสู้พระบุรี ออศิลาทอง อ๋อนั่นคือนาครศิลาทอง พี่น้องคงจำสุภาพบุรุษสองคนนี้ได้นะครับ นายพูนแก้วและนายเปียก ยี่สิบสี่วันเลยครับรับบัญชาสวรรค์ติดตามหาสอน แต่จนบัดนี้กลับเดินดงหลงป่าหาทางกลับบ้านเรือนไม่ได้สอนสวรรค์ ตกที่ไหนอยู่ที่ใดก็ไม่รู้ ในที่สุดก็มานั่งปรึกษาหารือกันอยู่ เขาจะแก้ปัญหากันอย่างไรครับพี่น้องหาความเข้าใจต่อมาครับ ตอนนี้เรามาเดินดงลงป่า เรานาน้องนาเราพบเราตานี่แต่ต้นมา เราเดินดงลงป่าน้องนาเราพบเราตาแต่ต้นมา เราจำต่างกลับบ้านกันไม่ได้ เพราะเพราะว่าเราไม่ เราไม่รอแห้งนาน ยี่สิบสี่วันไม่ได้ประสบพบคนเอ๊ะเอ๊ะพ้นเพราะเราไม่ตาเคย เออถ้าได้ประสบพบเคยรับ รับรองว่าต้องตาคนมันแหละไอ้บาดจัว กูบิดดื้อตายโหงหมดละ โอ้ราชวายุให้มีควายไปให้มีเปือนเปือนโบปนิป้ามามันใจแก้ปัญหามาสร้างปัญหา เรื่องไงได้มึงเอาไม้ตุงปึงแต่งกูใจกูว่ากวกเม็ด มึงเอาไม้ไปตุงร่างมันจับไรว่ากูรับอยู่ดีๆกูคนต้องปรีบปรีบกูกลัวกูกลัวโลกพึ่งเป็นวัด ว่าน้องน้องพึ่งน้องพึ่ง ใจกูว่ากวกเม็ด ตุกจิ้งตุกเรื่องเป็นเรื่องมันตั้งเพ ก็ต้องคิดให้เรียบร้อยนี่ลงทางเนี่ยยังไม่รู้ แล้วกินได้ตุกจิ้งแล้วคนโบน ก็มีปิดมีไปลูกเต้ารังกินได้ที่คำ กูเพิ่งเห็นเนี่ย แม่ม ลูกว่านี่มากินได้จริงๆตั้ง มันเมาอ่ะลูกว่าลูกว่าน้อย ริมน้องมันไม่ใจมังคุดนะก็มาปลูกแต่นี่ไม่มีมังคุดลูกว่า ลูก เออ ลูกเล็กเล็กเล็ก เล็ก กะกะลูกแปดคืบมันเนอะ แปดคืบหรือแปดคืบมันก็ว่างแล้ว แต่เรื่องไม่อยากลูกว่าเมา กูเรียกลูกแปดคืบว่าว่างมันนี่บวกกรอบว่ากูกี้ได้แล้ว ไม่จะมันอยู่ที่เรียกอ่ามึงอย่าลืมนะของทุกอย่างมันอยู่ที่เราเรียก ถ้าเขาตักข้าวให้มึงกินกับพลอกมึงกินไหม กูไม่ใจมากไปก็กินข้าวกับพลอกมันปนไปแล้วแหละตึงจนเปลือกไม่ตึงกินข้าวกับพลอก เห็นพอก็ตักให้กับวักมึงกิน ไอ้นุ่มมันวัก วักกับพลอกกันแล้วก็จอรู้กันแล้วไม้เอาไหว้มาพูกแต่ก็ไม่เรียกว่าไหว้ไม้พลอกก็เรียกวัก นี่กูกินลูกแปดคืบนู่นไม่ใช่ลูกว่าที่ อ่ะ ปันนี้ว่าเพียก ทราบว่าวันนี้มันเข้า ตรงกับวันคารแล้ว อีล่วงอีเจิญจิ้งจักริเทวดาฝ่าดิน นะประวัติได้มาตรงกับเจน้องเปียก คนแบบนี้มันตรงจริงจะมันรวยไร จะได้บอกลูกบอกต่างบ้านเรือนมนุษย์ไปทางไหนหรือซ่อนตกไหนน้องเออผึ่งเราไม่ได้แล้วแหละพออาจารย์เลือจ่าอาจารย์เทวัดดอนตูมมันแหละ เทวดาดินจึงจักริ ขอเวทนุกัน ให้มาตรงกับเจน้องเปียกให้มันสั้นขึ้น มันจะได้บอก ผู้ป้มต้องก็ปึงปิงแล้วพอเจ้าคนเออจึง ตรงเร็วนี่นะ อ่ะอ่ะเชิญต่อแต่ไอ้นี่กูลองเครื่องหาละ แล้วญาติลองเครื่องแปลว่ากูจิ้มเล่นเอ้า ไม่ใช่แกงเดี๋ยวจิ้ม เฮ้ยหวายสั้น จักที่ก็สั้นเองไม่ใช่น้องเปียกมาสั้นอย่าตื้อกว่าเจ้าเนอะมันจะมันหล่อเลี่ยนได้แล้วคือมันไม่รู้นี่ โอ้น่าใจเลยเว้ยสั้นแต่กลางหลังแล้วเว้ย น่าใจแล้วพอเจ้าเนอะแต่จึงจักคิดมากกันตรงให้เต็มแล้ว ให้ร่างตรงลืมตัวได้ปูดได้แรงให้เจตปูดวิญญาณของน้องเปียกต้อยออกไปก่อน ให้จึงจักคิดก็แต่นถีพอเจ้าเนอะให้ได้แรงกันถ้าว่าตรงเต็มถีแล้วตามานได้ก็ให้แสดงอาการให้รู้ไอ้ยะมันแล้วแหละเบาๆกับเว้ยเบาๆตรงสั้นหลังตรงแล้วมันก็เหนื่อยอยู่นี่เออ เออ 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 Beautiful Sunday ไอ้ร้อยแล้วนี่ <coughs> ชี้ที่ไหนแม่บอยหล่อหล่อชี้แน่พูดถึงพูดถึงตีแน่ไหนหล่อว่าคุยว่าคุยดีหันใจนี่มันหล่อมาว่าจริงว่าจริงนี่ได้เลยนี่มันหล่อตู้อร่อยยัดแม่ได้แล้ว อร่อยไรเหมือนแรงกันนะทุกมากูกันนี่ อาจี อาจีแต่น้อยมาหล่ออาจิ้วอาจิ้วหล่อตีแน่แน่วะอาจิ้ว ไอ้ไรวะ อาจิ้วอ่ะอาจิ้วอาจิ้วอ่ะปออาจิ้วนี่ดูจิ้ว บอกเราวุฒิวะวุฒิวะวุฒิวอะไรวะวุฒิวะสวัสดีไหม วุฒิวแต่นี่นะวุฒิวะเหรอวุฒิวเนี่ย สวัสดีครับวุฒิวตอนนี้วุฒิวะโดดตายอย่ากูจอกเปียก็แบบ อาจารย์เลือกก็ให้เปลี่ยนองค์ไหมนะครับนะ จงใจว่าองค์นี้เป็นเทพที่ยังไม่เคยมาเมืองมนุษย์ยังชื่อภาษามนุษย์ไม่ได้ครับนะ ก็ให้เปลี่ยนเดองค์เดพูดภาษามนุษย์ได้อาจารย์เออไอ้พวกผมได้เข้าใจกันแล้วไอ้เปลี่ยนองค์ไหม เรียกพอมาตูราไรลูกมันโทรทัศน์เลยนะป้า ป๊อกเดียวเปลี่ยนแหละ วัดดีกับผมวัดดีหรอกก็นี่นี่ล่องตั้งเออ โอ้รู้จริงมือครับ พอรู้เพื่อบอกผมลงทางเพื่อดีพอที่ไม่รู้พอมาด้วยลูกทั้งหลายวันแล้วอ๋อ เล่นพอไม่ตรงเอ้าลูกไม่เชิญมอเตอร์ไซค์อันตึงมันติดเครื่องได้ก็ไม่จะตาดมาติดมาลูกเออจริง เนี่ยเหตุผลก็แรง อ่ะอ่ะเข้าใจลุงนะครับ มาตรงตรงนี้ลูกตรงนี้หมดออกมากลุ่มแล้วก็พอลูกก็มานี่มา มาตรงนี้มา แต่จักจะได้กลัวหมดเหล่า มามาลูกมามาตรงตรงตรงนั้นหมดกันไปมา นี่มามาตรงนี้มาอ๋อ ก็เกาลังทีดิอ๋อ ก็เกาลังไอ้หลังตรงทีลูกแต่ว่าปีไก่อัน ก็ไม่ก็พอไปเที่ยวอ๋อ เว้ยไล่เรื่องไล่ปั่นจริงอะไร เอออะไรหรอกเออ